ฮัลโหลไปร้านกลับมาแล้ว แล้วตอนนี้เราอยู่ใจกลางเมืองเอเธนส์บริเวณที่ ตอนนี้กำลังจะเดินไปกินข้าวกัน แล้วก็ วันนี้เวลาวางแผนไว้ให้เราไปดูพิพิธภัณฑ์
Museum พระเดินผ่านแอบไปพระ
ของคริสต์ อันนี้คือโบสถ์ Holy Metropolitan Church of the Virgin Mary นะแล้วก็ยังเป็นบ้านของพระสันตะปาปาองค์นี้เป็นพระสันตะปาปาที่อยู่ในช่วงที่เยอรมันปกครองกรีซอยู่ตั้งแต่ปี 1891 จนถึง 1949เธอเข้าไปดูไหม
สวยไหมในกล้องดูดิ
สวยสวยสวยจริง เขามีรูปแบบเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะแผ่นเงินแล้วก็เป็นนูนต่ำอ่ะ เป็นรูปเป็นแผ่นนูนต่ำอ๋อมันเป็นรูปวาดด้วย มันเป็นรูปวาดผสมในนั้นแล้วก็เอาแผ่นนูนต่ำมาแปะแปะแปะแผ่นเงิน
อย่างนี้เหมือนที่เราเห็น อย่างนี้เหมือนที่เราเห็นในพิพิธภัณฑ์เลยที่เขาแบบมีเก็บไว้โบราณโบราณ
ใช่ พรมก็มีพรมนี่เป็นงานพรม ใหม่มากเก็บแบบเก็บดีมากเลยอ่ะ โอ้กระจกสีสวยจังเลย นี่ประตูเป็นกระจกสีเลยเนี่ยเห็นปะเห็นแสงจากข้างนอกปะ เป็นกระจกสี อันนี้เขาบอกว่าให้บริจาคนี่ตรงนี้เป็นทุกช่องหยอดเงิน แล้วก็หยิบเทียนไปได้ ถ้าเราไปจุดแล้วจะเอาไฟที่ไหนอ่ะอ๋อไฟจากอันเก่า ไฟจากเทียนอันเก่า ประตูโบสถ์นี่แกะสลักแบบโหดเหี้ยมเลยไหมกว่าจะเสร็จบานหนึ่งมาอ้อนเถอะแมวกรีกไปแล้ว
ไปแล้วเหมือนหน้าตาเหมือนแมวไทย
โมเสกแบบโบราณอ่ะ
อืม
เขาไม่ได้จัดสี่เหลี่ยมเป๊ะๆๆนะก็แบบแต่พยายามทำให้มันเป็นลายแบบว่าเป๊ะๆเออ Welcome to the Historical District of Plaka เป็นตลาดเก่าเหมือนกับตลาดโบราณแบบเป็นพันปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เดินเดินไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวหาข้าวกินหาขนมกินแล้วค่อยไปเดินพิพิธภัณฑ์เฮ้ยไม่นั้นนี่ของเล่นไม้เหมือนเชียงใหม่
ไม่เอาไปซื้อเชียงใหม่ถ้าเหมือนเชียงใหม่
ไม่เหมือนนั่นดิมันก็ไม่เหมือนนะ
ก็เธอบอกเหมือนเชียงใหม่
ตุ๊กตานี่หมายถึงอะไรเนอะมีทุกที่เลยค่ะแบบ
ฉันเคยหาฉันลืมแล้วเหมือนประมาณว่าแบบป้องกันจากปีศาจร้ายหรืออะไรประมาณเนี้ย
เหรอเป็นแบบแปะตู้เย็นอะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
แต่เป็นหน้าประตูเป็นหน้าหน้าต่าง
ใช่ดูสิ
เจ๋งจังเลยเจ๋งมากเลยดิ เออเป็นแขวนกุญแจได้
เอาน่ารัก
หิวไอติม ซื้อด้วยดีกว่าได้ไอติมสมใจแล้ว
ใช่ให้เขาเลือกให้เลยบอกว่าเนี่ยเลือกมาเลยอันหนึ่งเลือกให้หน่อยเขาเลือกเป็นโยเกิร์ต rum raisin มาให้
ไม่ใช่นะไม่โยเกิร์ตเฉยๆแต่มันฉันอยู่ข้างบน
มันเขียนโยเกิร์ต rum raisin อะ อร่อย
เออ อืม
อร่อย โยเกิร์ตบลูเบอร์รี่
มันเข้มข้นแบบ ระดับ สเวนเซ่นแล้วเลยขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะเข้มข้นเลยอ่ะเข้มข้นเลยเออจริงเขามีพวกเครื่องหนัง
โอ้โหขนาดนั้นเชียว
กับจิวเวลรี่ อยู่เรื่อยๆนะ ก็มีแบบพวกรูปปั้นอะไรเงี้ยขายจะได้รู้ว่าถ้าแบบ คาดหวังว่าจะมาซื้ออะไรที่ กรีซเนี่ย ก็มาดูเลยว่ามัน จะเด่นเรื่องพวกนี้ แวะกินข้าวกันเวลาสั่งอะไรนี่ทำไปแล้วก่อน
เป็นข้าวกุ้งย่าง spicy sauce แต่ว่าชิมแล้วมันก็ไม่เห็น spicy นะ
ไปว่าเขาต้องการให้เธอบีบส้มลงไปในกุ้งเว้ยแล้วก็กินพร้อมกันของผมสั่ง sea bream grill ก็คือปลา sea bream อะ sea bream ปลาอะไรไม่รู้นะรสชาติเหมือนปลากระพงนะเนื้อเหมือนปลากระพงเลย แต่ไม่มีรสชาติอะไรเลยก็คือเป็นปลาย่างเฉยๆเลยพอทาเกลือก็คือทานิดเดียวอะเค็มนิดเดียวเลยแต่มันมีสลัดกินคู่กันแต่ว่าจะบอกว่าอาหารนานนะแล้วราคาอาหารถ้าเป็นร้านแบบว่าไม่แพงมากก็จะไม่เกินหลัก20แต่ถ้าร้านแพงก็จะเกิน20ขึ้นไปบ้างก็มี ก็เลือกดูแล้วกัน ถึงแล้วนี่คือพิพิธภัณฑ์ Acropolis มันก็จะรวบรวม วัตถุโบราณที่เกี่ยวกับกรีก หลายๆอย่างอยู่ในนี้ซื้อตั๋วก่อนมาซื้อตั๋วแล้วเข้าไปกัน เขาก็สร้างทับไปเลยเนอะวันนั้นที่ลงรถไฟฟ้าใต้ดินน่ะก็เห็นมีบางอันอ่ะมีแบบอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบว่าเหมือนกับ เหมือนเข้าแบบเป็นส่วนหนึ่งของสถานีอ่ะเอาไว้โชว์อะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีก็เป็นพื้นใสๆแล้วก็แบบให้เห็นว่าข้างใต้เป็นเมืองเก่าอะไรเงี้ยคนละ10 ยูโรนะค่าเข้าค่าชมไปไปไปมีคนเดินข้างบนเราด้วย
ใช่ข้างบนมีคนเดินเต็มไปหมดเลย
แล้วก็ถ้าผู้หญิงใส่กระโปรงมาก็คือ
ฮัลโหล
เห็นกางเกงในเลย ทีเดียวเชียว เนี่ยเขาทำเป็นรูปหน้าจั่วให้ดูว่าแต่ละชิ้นเนี่ยพอไปอยู่ บนยอดของวิหารปุ๊บแบบมันจะเป็นตำแหน่งไหนอะไรอย่างงี้ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยหายไปเยอะมากที่นี่มีชุดหนึ่งอยู่ที่ British Museum เนี่ยจริงชิ้นพวกนี้ที่เราไปดูที่ British Museum อ่ะ มันลดเอาไปนะแต่นี่เขาบอกว่าถ้าเต็มๆมันจะเป็นแบบนี้อันนี้เป็นอาทิน่าใช่ไหมอันนี้เป็นโพไซดอนมีสามง่าม มีม้าสี่ตัวแล้วก็ข้างๆนี่มันเหลืออยู่แค่นี้จากไอ้รูปจำลองตะกี้นี้ ไอ้ตรงกลางเป็นโพไซดอนแล้วต่อไปเป็นอาทิน่ามีม้าอยู่สี่ตัวก็เรียงไปเป็นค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 น นี่เหมือนที่เธอไปซื้อที่ซอยนั่นนะ ซอยข้างหลังบ้านเราอะที่เป็นขายเครื่องหนังอะ ค้อนแบบเนี้ย แล้วก็เนี่ยแบบในตัวตอกแบบเนี้ย
อืมใช่ใช่ใช่อันนี้เอาไว้ทำอะไรเอาไว้หมุนเหรอ
สว่านมั้งนี่เอาไว้เจาะไงเจาะหินสีจากหิน
น่ารัก
เอาสีมาบดอะเอาหินมาบดใช่ไหม
ใช่
บดแล้วก็ยังไงต้องผสมน้ำใช่ไหม
รู้ก็ไม่ใช่ยุคนี้
หนูคืนครูไปเยว <laughs> ดู
ไม่ใช่ถ้าสมมติว่ายุคโบราณ ยุคสมัยเรเนซองส์อะไรพวกนั้นที่เขาเอามาผสมไข่ ผสมกับไข่ไก่
อืม
แต่เก่าขนาดนี้ไม่รู้เขาผสมอะไร เนี่ยดูดิครับฝนออกมามันเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ย
เหมือนพระพุทธรูปจริงด้วยอันเนี้ยก็เขาบอกว่าอเล็กซานเดอร์ไปรบที่อินเดียแล้วก็ไปสร้างอะไรอะไรไว้ แล้วก็เอาไอ้ความรู้เรื่องทำพวกเนี้ยไปทิ้งไว้ ก็ต้องขอบคุณทางอารยธรรมฝั่งนี้ไงเราถึงต้องมีของไว้ไหว้กัน
ก็หมุนอ๋อเขาเอาคนหมุนอย่างนั้น
เคนเอาใช่เอาบอกคนหมุนมีระบบลอกอะ ระบบทดแรงแล้วก็ค่อยๆตั้ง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 ขึ้นไป นี่ไงที่ผมบอกเสามันจะไม่เป็นเสาตรงๆเงี้ยมันจะมีการ slope ขึ้นไปเงี้ย โอ้ยโมเดลนี้แบบตั้งแต่ปี 1979แต่โมเดลนี้ทำไว้นานมากแล้วนะ ถ้ามาที่ museum Acropolis เนี่ย ก็คือ one stop service
ควรจะแวะกินขนมก็ขนมอร่อย
ใช่ ช็อกโกแลตร้อนอร่อยมากเลย
ช็อกโกแลตร้อนคือแบบเหนียวเหมือนไอติมละลาย
กำลังจะเดินขึ้นไป
ค่าเข้า20 ยูโร
ก็เขาเทียบกับขนาดพื้นที่มั้ง ใครๆก็อยากไปดู Parthenon ไงใครก็อยากขึ้นไปดู The Theatre of Dionysus ถ้าเราไปยืนอยู่ตรงวงกลมแผ่นตรงนั้นแล้วเราพูดออกไปอ่ะ คนใน stand ทุกคนอ่ะจะได้ยินเสียงเราชัดเจน หมดเลย เป็นพื้นฐานของ การสร้างโรงละครจนมาถึงยุคปัจจุบันนี้ มันสุดยอดมาก เสียดายเขาไม่ให้เราเข้าไปแล้วถ้าให้ทุกคนเข้าไปคงจะวุ่นวายน่าดู แล้วก็ไปทดลองกัน ตอนที่ไม่นั้นหลับไปอ่ะ <laughs> ไม่ได้ดูเลย Parthenon นี่เจอวิบากกรรมมาเยอะมากเขาสร้างขึ้นมาให้เทพกรีกให้เทพอาธีนาใช่ไหม แล้วพอโรมันมาครองก็ยังนั่นอยู่นิดหน่อยแต่ว่าพอโรมันล่มสลายอ่ะคริสเตียนก็เข้ามายึดครองพื้นที่แถบนี้แล้วก็ ชาวคริสต์มันก็มันทำลาย อะไรพวกนั้นอ่ะที่อยู่เป็นตกแต่งอ่ะทั้งหมดเลย ประมาณเหลือแค่ประมาณครึ่งนึงอ่ะแล้วก็เปลี่ยนเป็นโบสถ์แล้วก็อยู่อย่างนั้นจนกระทั่งสงครามครูเสด รบกับอิสลาม รบเสร็จอิสลามก็ยึดแล้วก็ทำ เป็นโดมๆอยู่ตรงกลางแล้วทำเป็นมัสยิดเฉยเลยแล้วก็ของก็หายไปอีกเรื่อยๆโดยช่วงสงครามมาจริงๆเนี่ยนั่นแหละตัวระเบิด ก็ยิ่งเละเข้าไปอีก
อืม
สุดท้ายก็เลยเหลือแค่นี้ คือเป็นมาหมดแล้วอะเป็นทั้งแบบ เป็นมาสามศาสนาแล้วอะ <laughs> วิหารเดียวอะ Herodes Atticus อันนี้มันอีกอันหนึ่งที่ เป็นอัศจรรย์แบบโบราณแต่มาปรับปรุงให้ใช้ได้เป็นแบบปกติ เขายังมีแสดงคอนเสิร์ตมีแสดงโชว์อยู่เรื่อยๆ เป็นอีกเวทีหนึ่งที่ถ้ามีโอกาสจะมาดูก็น่าจะรู้สึกฟินมากๆ ถึงแล้วไม่นัด ประตูสู่ Acropolis แนว Acropolis โอ้โหมันมาซะสูงเลย ขึ้นมาคือมันไม่มีอะไรสูงกว่านี้อีกแล้วอะแบบขึ้นมาแบบพอหันขวาปุ๊บมันแบบว่าเข้ามุมตึกเลยเห็นความยาวความใหญ่เลยอะแมวอีกแล้วเหรอ
กินดีอยู่ดีที่นี่แมวเยอะ
นี่คนกรีซเป็นทาสแมว เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
พยายามเล่นกับแมว
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว ไว้ ไว้ ไอ้ตกใจ ดูเหรอ ดูวะไม่ชอบมีคนมีแต่มัน ไว้แมวไม่ยอมเล่นด้วย หรือมันเป็นแมวเทพเจ้าวะ หรืออาจจะเป็นร่างจำแลงของซุดก็ได้นะไม่นัด เพราะซุดมันชอบแปลงกายไปนู่นไปนั่นไปนี่ไปแบบไปสังเกตผู้คนอ่ะ
อ๋อ
เออ
อย่ามาจับในมนุษย์โง่เนี่ย
ไอ้มนุษย์โง่เออ ดูในสารคดีที่เขาบอกมาเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่า
นี่อะไรอ่ะ ในสารคดีบอกไหม
ไม่รู้อาจจะเป็นยอดเขาเหรอวะ นี่ครับ
แต่มันมีอะไร
เออมันแบบใช่มันเป็นหินนั่นแหละหินที่อยู่ตรงเนี้ยเขาโบกให้มันเรียบไม่ได้ก็โผล่ไว้
ไม่เขาตั้งใจเขาตั้งใจมันโผล่ดูดิมีตั้งหลายก้อน
เออทำไมไม่รู้ เขาบอกว่า ฐานของ Parthenon เนี่ยมันไม่ได้เป็นเส้นตรงด้วยมันเป็นเส้นโค้งนิดๆแล้วก็ไอเสาแต่ละต้นมันก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเพราะนั้น หินแต่ละก้อนกับเสาแต่ละข้อมันก็แบบเป็นหินคนละก้อนกันนะก๊อปปี้กันไม่ได้คือเสาตรงมุมก็จะยาวกว่าเสาตรงกลางใกล้ที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้แล้วเห็นไหมตอนที่เป็นหินอ่อนใหม่หินอ่อนสีขาวอะ
เขาตั้งใจ
แล้วเขา ไม่ใช่เขาเอาหินอ่อนไอตัวเสาเก่าอะยัดแบบเหมือนหล่อเข้าไปอะ
เขาตั้งใจให้ดูออกว่าอันไหนอันเก่าอันใหม่
มันตัดให้มัน ใช่ใช่หมายถึงว่าจะดูว่าเนี้ยใหม่เนี่ยเก่า
มีอันที่ยังไม่ได้ตัดวางอยู่ข้างในด้วย
ที่จริงทำเยอะนะดูเสาอันนอกที่อยู่ข้างในอะ แสดงว่าตรงนั้นอะข้างล่างมันไม่มีเสาแล้วนะแล้วข้างบนก็ไม่มีคานแล้วถ้าเขาประกอบคานฝั่งนี้ใหม่แบบ หมด โอเคแล้วเนี่ยจริงๆว่ามันเพราะมันนั่งแถวแล้วอะแต่ว่าเขาจะทำล้อมให้มันครบเขาทำให้มันนั่นแหละให้มันเป็นรูปร่างให้ได้อะไรเงี้ยมั้ง ทหารเขามาเชิญธงลงว่ะ เนี่ยธงชาติกรีซตรงนั้นเขาเชิญลง ก็จบไปนะครับสำหรับ พิธีชักธงลง ของทหารกรีซ
เขาเก็บธงกลับบ้านด้วยอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้6 โมงเช้าก็มาติดใหม่ Acropolis เนี่ยเปิดตอน8 โมงปิด2 ทุ่มนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่ม 15ที่กรีซยังไม่มืดนะครับ
แต่เขาไปทุ่มครึ่งเดี๋ยวทุ่มครึ่งเราก็ต้องลงแล้ว
เดี๋ยวเขาจะมีคนไล่แหละ
ใช่
เขาแตะหน่อยแตะ นี่ของเก่าที่สุดที่เราเคยไปเจอมาเลยนะไม่นัดรู้ไหม
เขาไม่ให้จ้า
โบราณที่สุดแล้วที่เราสามารถเข้าถึงได้อะไม่แตะแบบเป็นมงคลชีวิตเลยนะ
ถ้าดราม่าโทษเธอนะแต่อุตส่าห์บอกแล้วว่าไม่จับ
พอพระอาทิตย์ลงยอดรับยอดเขานั้นไปอ่ะเขาเฮกันเลยเว้ยเฮเฮ อย่างเงี้ย
นี่แหละที่นั่งรอดู
ดูดิ มันถูกเดินแบบเดินเป็นพันๆปีจนมันแบบจนมันมนจนมันแบบว่าใสไปหมดเลยหิน อันนี้เป็นทำใหม่อันนี้หินเดิม ดูชิ้นนี้ชิ้นนี้โคตรเนียนเลย ไม่มีแบบอะไรเลยมันเหมือนแบบใสๆเนียนๆสวยมาก
ไม่มีช่องว่างเลยดูดิ แบบมีแต่บ้านไปจนถึงตีนเขาเลยอะ
ผ่านประตูนี้กลับบ้านกันดีกว่า วันนี้มีนัด ทัวร์ ต่างจังหวัดไป Delphi
เราไปเองไม่ได้เราก็เลยพึ่งบริการทัวร์แบบ one day trip ไปเช้าเย็นกลับ
โอเคโอเค
ซึ่งมานั่งนานเหมือนกันแหละประมาณ4 ชั่วโมงกว่าจะถึงอะไกลอยู่ แล้วมันเป็น World Heritage ด้วยนะ
เขาบอกว่ามันเป็นที่ตั้งของวิหารบูชาเทพอพอลโลเมื่อสมัยก่อนคนกรีกคิดว่าที่นี่คือสตูดิโอคือศูนย์กลางของโลกทั้งหมดทัวร์เราประมาณ10กว่าเนอะ10กว่า
1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12ค่ะที่3 15 16 คน
ไอ้3คนเขามาสาย เข้ามาแล้วนี่ คนเป็นล้าน
คนเป็นล้านและอากาศร้อนมากจริงแต่อาจจะทำอะไรไตแลนเดียอย่างเราไม่ได้เลย
ไทยแลนด์เราไม่ต้องการหรอก ครีมทากันแดดโอ้ยดูดิ ครอบครัวแมว
โอ้ เลี้ยงแมว
บอกที่นี่คนกรีซเป็นทาสแมว
ที่นี่มีแมวเยอะ
มีแมวคือมันต่อตูดกันนอนแบบนอนทับตูดทับตูดทับตูดกันนั่งข้างถังเย็น
<laughs> ฉลาดเลย
นอนหลบแดดอยู่นี่
ต้องฉลาด
นี่คือแม่ cat sanctuary
<laughs>
นี่มันเหมือนอันนี้เลยนะถ้าอ่านเซนเซย่าเนี่ยนี่จะแบบทางแบบเซย่ามันขึ้นไปสู้ทีละวิหารทีละวิหารเพื่อไปถึงวิหารสุดท้ายอะ <laughs> คนเขียนอาจจะแบบว่าได้จินได้แบบแรงบันดาลใจมาจาก Delphi ก็ได้นะก็คือมันมี3อย่างสำคัญของที่นี่ก็คือมี สนามกีฬามีอัฒจันทร์ไปเป็น theater แล้วก็มีวิหารบูชาอพอลโล เพราะที่นี่มันเหมือนกับเป็นแบบว่า เมืองศักดิ์สิทธิ์อะ แบบไร้ซึ่งการเมืองอะไรเงี้ยเมืองแต่ละเมืองก็ต้องมา บูชาแล้วก็ขอคำทำนายขอคำอวยพรจากเทพอพอลโลที่เมืองนี้แทนที่จะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนี่มันไม่ยากกว่าหรอวะ
แต่ยากแต่มันน่าจะล้มยากกว่าปะ
จริงด้วยอาจจะทำให้ล้มยาก
เพราะว่ามันมีมุมล็อกเยอะแยะ
เจ๋งฮะถึงแล้ว Altar of Apollo วิหารอพอลโลโอเค เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบน ไปตรงที่เป็น theater มาถึง theater แล้ว รูปแบบการสร้างมันก็จะเหมือนกับของ ดิเรซัสแล้วก็แอติทัสที่ Acropolis ไอที่ในรถอ่ะไกด์เขาอธิบายฟังก็บอกว่า โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องดราม่าแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยอะไรเงี้ยแล้วถ้าขึ้นไปอีกก็จะเป็นสนามกีฬามุมนี้จะเห็นหมดเลยเนี่ยบนเกือบสุดเกือบยอดเขาเลยข้างล่างก็เป็นหุบเขาลึกลงไป facility แบบครบทั้งหมดที่เกี่ยวกับเรื่องของการบูชาเทพเจ้าอะไรเงี้ยรวมถึงส่วนที่เป็นแบบเอาไว้ดูแลเรื่องอารมณ์เรื่องร่างกายของพระเพออะไรที่อยู่บนนี้ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปจบที่พิพิธภัณฑ์อีกอยู่ข้างล่าง ถึงแล้ว stadium คนหิน มาจากไหน แล้วขยันต่อหินนะขยันต่อเป็นร่องๆเป็นแบบไม่เท่ากันก็ต่อ อยู่เทิร์นพวกนี้เป็นอัฒจันทร์ที่นั่ง แล้วก็ นู้น ไม่อยู่บนสุดด้วยนะ กว่าจะขึ้นมาถึงนี่คือร่างกายได้ warm พอดี แข่งได้เลยเผื่อลูกค้าเข้า เข้าลูกค้าก่อน
อากาศร้อนมากเดี๋ยวเราจะลอง Product of Thailand กระดาษเย็นตางู
อื
ใช่สิลองไว้ได้รู้สึกใจเลย
ม งูอ่ะ
เย็นแล้ว โอ้รู้สึกดีเลย
ไปกำลังจะเดินไปพิพิธภัณฑ์แล้ว ลงมาจากข้างบนหมดแล้ว ใช้เวลาเดินลงมาประมาณ 10 นาที เป็นวัววัวเงินด้วย
ไหน
แล้วก็มีเพจ copper ด้วยเป็นบางจุด เล็บเท้าเป็นบรอนซ์รูปปั้นอ่ะ มันคือรูปปั้น ไม่ใช่อันนั้นนะ ไม่ใช่อันที่คนเข้าไปนอนไปโดนเผาเนี่ยนะไม่ใช่คนละอันกันนะ เหลือไม่ครบ
มากัน
มาแล้วแข่งครับ เป็นไกด์เขาบอกว่านี่คือวิหารของเทพอาทีนา ซึ่งเป็นวิหารที่เก่า เก่ากว่าของ ซากของเดลฟีที่เราไปตะกี้นี้ เขาแวะมาให้เรา ดูก่อนที่เราจะไปกินข้าวกลางวันกัน 480 ปีก่อนคริสตกาลถึงมันเกือบ 500 ปีใช่ไหมนี่เก่ากว่าพระคริสต์เก่ากว่า 2,500 ปีใช่ไหมเราเป็นวิหาร ด้านเดียวที่อยู่ก่อนช่วงประวัติศาสตร์ คาดว่าน่าจะสร้างก่อนหน้านั้นอีกประมาณ 40-50 ปี ก็คือราวๆ 500 ปีก่อนคริสตกาลลงแล้วเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าใกล้ๆ บางส่วนไม่ลงบางส่วนบอกเหนื่อยจาก Delphi แล้ว Delphi เดินไปแล้วเกือบ 2 ชั่วโมง เรายังไม่เหนื่อยขนาดนั้น เราเพิ่งกิน Monster ไป Monster ที่โพที่มีฝรั่งคนหนึ่งเขาคุยกับเพื่อนเขาบอกว่า I'm gonna be here just one time anyway แล้ว <laughs> เขาก็เดินขึ้นไปต่อเดินขึ้นไปจนถึง stadium เลย
เออ
มากับเพื่อน3คนอ้วนทุกคนเลย <laughs> บอกไป I'm gonna be one time anyway <laughs> ก็ไปต่อเมื่อกี้พี่อ่านที่ป้ายมาเขาบอกว่าเทพีอาทีนาเนี่ยเป็นเทพีแห่งสติปัญญา
อือหือ
แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ อะไรอย่างนี้ ซึ่งไม่ใช่ความรู้ใหม่เป็นความรู้ที่เป้รู้อยู่แล้วจากเซนเซย่า <laughs> อ่านใช้สยากก็จะรู้ว่าเทพแต่ละองค์ทำงานทำหน้าที่อะไรผมไปว่าอาจารย์เขาแม่งต้องมาเที่ยวที่นี่แล้วก็เอาไปเขียนเป็นการ์ตูนแน่นอน ไม่พลาดเอาไม่งั้นจะหาแรงบันดาลใจจากไหนใช่ไหม มันจินตนาการว่าถ้าเราแบบเป็นนักเดินทางที่เดินทางมาสักการะวิหารของอาเทนาแล้วก็เดินขึ้นเขาไปเพื่อไปสักการะอพอลโลมันถึงเป็น sanctuary ใครเป็นอิสลามต้องไปเมกะ ถ้าใครเป็นคนคริสต์ก็ต้องไปที่วาติกัน อย่างนั้นนะ ตรงนี้เห็นชัดเลยว่าดูดิ ถ้ามองจากที่ไกลๆ ตอนที่มันเป็นรูปเป็นร่างอยู่มันน่าจะสวยมากเลย เดิมทีมันเป็นตึกวงกลมมาก่อน โอ้นี่ข้างบนนี่คือข้างบนเนี่ยยังมีไอ้ pediment เลยติดอยู่เป็นรูปม้าอันนึงก็เป็นรูปอะไรไม่รู้อีกอันนึงด้านมันมีด้านเรียบเว้ยแล้วมันมีด้านที่อยู่ด้านในเป็นด้านไม่เรียบเขาอาจจะทำแค่แบบว่าแค่ตกแต่งอะในข้างในก็ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นรูปทรงเลยเดี๋ยวเราจะเดินหันหลังให้กับวิหารอาทินาแล้วเราจะขึ้นรถ
เดี๋ยวเราจะขึ้นหอนาฬิกา
ตอนนี้ เราอยู่ที่เมืองอารังคาบา เป็นเมืองทางผ่านเรามันจะกลับแต่ว่าไกด์บอกว่าให้แวะก่อน เพราะว่าตรงนี้มีหอนาฬิกา ด้านนี้คือเมืองอารังคาบาดูสิเมืองสวยมากนี่หอนาฬิกาเป็นเวลา4 โมงเย็น
แล้วก็ถ้าจะมาหอนาฬิกา ทางเข้าอ่ะ มันจะเป็นทางเข้าแบบรูเล็กๆ ซ่อนอยู่หลังพิพิธภัณฑ์
อ๋อ
ต้องมาที่พิพิธภัณฑ์อันนี้แล้วก็เดินอ้อมทางลงมาได้ข้างล่างแล้วเดินอ้อมมาทางข้างๆถึงจะมาถึงหอนาฬิกา คือถ้าเราไม่มีไกด์เราก็ไม่รู้ว่ามาทางนี้
คือเมืองอารังคาบะเนี่ยเขาจะคงสภาพความโบราณอันเอาไว้อย่างเงี้ยเป็นค่อยลาดลงไปบนภูเขาข้างล่างและที่นี่ก็เพิ่งรู้ว่าแดดมันร้อนๆอย่างเงี้ยแต่มันมีหิมะเว้ยช่วงหน้าหิมะเขาก็จะมาเช่าบ้านอยู่แถวๆนี้แล้วก็ไปเล่นสกีกัน ซึ่งเขาบอกว่ามันจะแน่นมาก มันจะแบบว่า ต้องจองกัน 3 เดือนถึงจะได้ที่พัก high season เฮ้ยไม่นัดได้เดินในเมืองอารังคาบะด้วยนะไม่นัดไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะพูดตามไกด์เลยนะอารังคาบะ ตอนนี้เป็นการเดินขึ้นเนิน
เดินขึ้นเนินมาตลอด10 นาทีเหนื่อยมาก
<laughs> ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ภูเขา Lycabettus บนยอดเขามีโบสถ์ชื่อว่า
Holy Church of Saint George of Lycabettus.
ท้ายวันนี้เราจะมาปิดคลิปด้วยภาพมุมกว้างของเมือง
ต้องให้เขาเห็นยอดเขาก่อนว่ามันสูงแค่ไหน
เออน่ะเดี๋ยวแปะรูปให้ดู ไปเวลาให้สั่งให้ซื้อน้ำคนละขวดไป
เมื่อวานก็ขึ้นเขานี่เป็นทริปปีนเขาชัด
นะ มันจะนู่น
โอ้ยไกล
เดี๋ยวเราจะต้องเดินเส้นทางป่าขึ้นไปบนยอดเขา เมื่อกี้มันมีฝรั่งคนหนึ่งเดินลงมาจริงๆ ก็มันเดินได้ มีม้านั่งมีถังขยะนั่นน่ะเขาให้เดิน นี่มีคนเดินเรื่อยๆนะ ตอนแรกนึกว่าจะโดนโจรป่าดักปล้นไปแล้ว ไม่แต่ว่าตรงนี้มันเป็นทางเดินแบบเหมือนกับรัฐบาลเขาทำให้นะมีหลอดไฟ แล้วก็มีถังขยะด้วย เพราะมันมีบ้านบนภูเขาด้วยมองไป มันมีบ้านแบบอยู่ริมเขาแล้วมีทางรถขึ้น แล้วก็มีทางเดินคู่ขนานกันไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องเดินต่อแล้ว นี่ไงมีคนมาจอดรถเต็มเลยเขาขับรถมาถึงตรงนี้เขาก็เดินขึ้นไปต่อ ส่วนเราเดินมาจากข้างล่าง เราเก่งกว่ามันแล้วเราชนะเฮ้ยวิวเริ่มสวยแล้ว
แล้วเราเดินขึ้นมา
เออเห็นชัดเลย นี่เส้นนี่เราเดินเส้นนี้ขึ้นมา เราโรงแรมอยู่ตรงประมาณนี้ Acropolis อยู่ตรงนู้น จากข้างบนเราใช้เท้าเท่านั้นนะขึ้นมาบนนี้ สุดยอดไม่น่าโพสต์เองช่วงพักเหนื่อยไม่น่าจะโพสต์บอกให้โลกรู้
ความยากลำบากในการมาถึงตรงนี้ เพราะว่าฉันคือคนไทย และฉันเป็นคนไทยที่มีอินเทอร์เน็ต <laughs> คนไทยไม่มีอินเทอร์เน็ตตรงนี้ไม่มีสิทธิ์ขิง
เมนัทบอกว่าที่นี่แม่งร้อนจนกระบองเพชรแม่งขึ้นเลย
ร้อนจนกระบองเพชรเข้าใจผิดคิดว่าเป็นทะเลทรายแล้วก็มาขึ้นอยู่ตรงนี้ โอ้ ไหนถ่ายรูปกับกราฟฟิตี้ตรงนี้ดิ
เฮ้ยจะถึงแล้วโอ้ยเขาน่าภูมิใจเลยแม่งแป๊บเดียวเองอะมาถึงแล้วครับท่านผู้ชมถึงยอดแล้วตรงนี้เป็นบริเวณหลังโบสถ์เลยพอดี
เรามานั่งพัก
คนมันเยอะเลยหาที่ร่มมานั่งก่อนเราค้นพบแมวหนึ่งตัวตรงนี้
ร้อนมากเลย
มันแบบ พยายามขอ
แมวตลกนะ
จะเดินมาไหม
เราไปคาเฟ่ก่อนแล้วค่อยมาถ่ายรูปได้ไหม
ได้
หานั่งพักก่อนพักเหงื่อก่อน
ได้ เออ
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นแบบ ข้นๆอยู่ตรงก้น แล้วตรงเนี้ย ตัวอร่อย
เวลาชอบกาแฟกรีกมากเลย
ใช่ เขากินกันหรือเปล่าไม่รู้นะตัวข้นๆเนี่ยแต่ฉันชอบ
ติด ติดใจรสชาติแบบนี้ นี่เราอยู่ในคาเฟ่เราสั่งอันนี้มากินคาลามารีหรือปลาหมึกทอดนั่นเอง อันนี้บิล อันนี้น้ำมะนาวของผม คลิปทั้งหมดเกือบ4 ชั่วโมง ตัดมันอะตัดเป็นเดือนอะกว่าจะเสร็จ กลับมาให้ลูกอ้วนเพราะโดนเพราะมีคนให้ของกินนะสินะ
โอ้แน่นมาก
คนกรีซเป็นทาสแมว แมวทาสแมวทั้งประเทศเลยทีนี้
ใช่แมวเยอะมาก เดินมาตามทางก็มีถ้วยน้ำวางให้แมวตลอดว่าจะขึ้นเขาถนนอะไรก็มีถ้วยน้ำเต็มไปหมด
จะปิดแล้วนะ มีคนหลับ เราปิดท่านี้มีคนหลับเนี่ยแหละ
<laughs>
โอเค เราจะจบทริปตรงนี้แล้วแหละเราตอนนี้เราอยู่หน้าโบสถ์หน้าโบสถ์เมื่อกี้เข้าไปถ่ายในโบสถ์มา ก็นิดๆหน่อยๆพูดดังไม่ได้เขาก็แบบมีคนมาไหว้พระไหว้เจ้ากัน คือมามีวิวสวยมากเลย
ใช่ แล้วก็จะจบคลิปด้วยวิวบนยอดเขาสูงสุดของกรีซ
เจอวิวสวยสรุปทริปก่อนเราทริปเราไปออสเตรียเวียนนา แล้วก็มาที่กรีซเอเธน
ใช
แล้วก็ไปดูไฮไลท์ของแต่ละที่มาทรมานทรกรรมขึ้นมา
่
เพื่อให้มีวิวจบที่สวยงามแบบนี้
นี่แล้วก็หมุนไปรอบๆ
ได้เห็นเมืองกรีซแบบ 360 องศาเลยนะไปหลังโบสถ์ก็จะเห็นแบบพอที่นี่คือจุดสูงสุดของเมืองแล้ว
ได้เห็นแมวกรีซ360 ตัวใช่
Cat Sanctuary โอเค แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า เมื่อชาติต้องการ จบแบบ
ชาติไม่ต้องการเมื่อเราต้องการเราต้องการไปเที่ยว
<laughs> โอเคลืมหมด
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกรุงกริ๊งกรุงกริ๊ง
โอ้โหครบมาครบเลยทีเดียว โอเค บ๊ายบาย